วานนี้เวลา 21:07 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จไปทรงเกี่ยวข้าวแปลงนาศิลปะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ แปลงนากลุ่มทอผ้าโบราณบ้านโนนกอก อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี ซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมการข้าวโดยศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอุดรธานีและกลุ่มทอผ้าโบราณบ้านโนนกอกได้ร่วมกันจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีหลังการเก็บเกี่ยวสำหรับการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพและการสืบสานศิลปวัฒนธรรมประเพณีข้าวของศูนย์ข้าวชุมชนปี 2567 ขึ้นระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 พฤศจิกายน 2567 และได้จัดทำแปลงนาศิลปะขึ้นเพื่อส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้หันมาทำศิลปะในแปลงนาช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรทั้งยังเป็นการส่งเสริมการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีในชุมชน โอกาสนี้ทรงเปิดนิทรรศการและทอดพระเนตรนิทรรศการพันธุ์ข้าวที่ปลูกในแปลงนาศิลปะและนิทรรศการวิชาการศิลปะจากข้าวรวมถึงเทคโนโลยีที่เป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรรวมถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆที่แปรรูปจากข้าวอาทิศูนย์วิจัยข้าวสกลนครนำเสนอข้าวเหนียวพันธุ์กข24และการนำปลายข้าวและเมล็ดที่หักมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อการวิจัยและเพิ่มมูลค่าเช่นคราฟต์เบียร์สาโทสแน็คบาร์และไดฟุกุ ศูนย์วิจัยข้าวนครราชสีมานำเสนอข้าวเหนียวดำสายพันธุ์ NRM 19009-8-1-1-1 ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ทนทานต่อสภาพดินเค็มที่กรมการข้าวพัฒนาขึ้นใหม่เป็นข้าวที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงสามารถนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเช่นชาข้าวกล้องข้าวเหนียวดำเป็นต้น ศูนย์วิจัยข้าวพิษณุโลกส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกข้าวญี่ปุ่นจาปอนิก้าพันธุ์กขจ1วังทอง72ซึ่งมีราคาสูงปลูกได้ดีในอากาศเย็นนำไปหุงเป็นข้าวทำข้าวปั้นซูชิแปรรูปเป็นขนมวอฟเฟิลและทำสาโทศูนย์วิจัยข้าวสะเมิงนำเสนอข้าวสาลีพันธุ์กขส1และข้าวบาเล่ส่งเสริมให้เกษตรกรบนพื้นที่สูงเพิ่มมูลค่าโดยนำไปแปรรูปเป็นของประดับตกแต่งงานหัตถกรรมกลุ่มอาหารและเครื่องดื่มเช่นนาฬิกาจากช่อแห้งข้าวสาลีและบาเล่ชาบาเล่สรรพคุณเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเป็นต้น ภายในนิทรรศการยังจัดแสดงเคียวทรงเกี่ยวข้าวของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงใช้เกี่ยวข้าวเป็นปฐมฤกษ์ในแปลงนาณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตเมื่อปี 2556 เพื่อให้เกษตรกรและประชาชนได้ชื่นชมและตระหนักถึงความสำคัญของวิถีชีวิตชาวนา มีการจัดแสดง 10 สายพันธุ์ข้าวไทยที่ได้รับการรับรองในปี 2567 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นอกจากนี้ยังจัดแสดงโครงงานเกี่ยวข้าวและผลิตภัณฑ์แปรรูปจากข้าวของโรงเรียนต่างๆ รวมถึงสินค้าและผลิตภัณฑ์ชุมชนที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น จากนั้นทรงเกี่ยวข้าวในแปลงนาศิลปะเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งเป็นหนึ่งใน 12 แปลงนาศิลปะเฉลิมพระชน 72 พรรษาสู่ผืนนาพิสารศิลป์ เป็นการนำพันธุ์ข้าวหลากหลายสายพันธุ์อันทรงคุณค่าของประเทศไทย มาสร้างสรรค์เป็นงานศิลปะ ผ่านการปลูกข้าวที่ผสานเทคโนโลยีเข้ากับภูมิปัญญาท้องถิ่น แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของธัญญาหาร วัฒนธรรมที่สืบทอดมาแต่บรรพชน และความงดงามแห่งธรรมชาติของแผ่นดินไทย สำหรับแปลงนากลุ่มทอผ้าโบราณบ้านโนนกอก ปลูกข้าวพันธุ์สกลนคร 72 และข้าวเหนียวดำสายพันธุ์ NRM 19009-14-1-1-1 ซึ่งบนพื้นที่ 5 ไร่ได้ผลผลิตรวมประมาณ 6,000 กิโลกรัม จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงเฉลิมพระเกียรติ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เป็นการแสดงดนตรีพื้นบ้านเนื้อหาบรรยายถึงพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อชาวนา และพระกรณียกิจด้านต่างๆ ที่ทรงปฏิบัติเพื่อชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของราษฎร การแสดงสู่ขวัญข้าวซึ่งเป็นการแสดงทางภาคอีสาน แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตของชาวนากับการประกอบอาชีพ ที่จะทำปราสาทรวงข้าวขึ้น และนิมนต์พระสงฆ์มาเจริญพระพุทธมนต์จากนั้นจะถวายปราสาทรวงข้าวดังกล่าวแด่พระสงฆ์เพื่อนำไปเปลี่ยนเป็นปัจจัยนำมาบูรณปฏิสังขรณ์เสนาสนะภายในวัด เป็นความเชื่อว่าจะทำให้ข้าวออกผลผลิตที่ดี การแสดงลำล่องวิถีอีสาน แสดงถึงวิถีชีวิตของชาวนาทางภาคอีสานว่าในแต่ละเดือนถึงขั้นตอนใดของการทำนา เช่น เดือนเมษายนและพฤษภาคม เตรียมหน้าดินด้วยการไถพรวน เดือนมิถุนายน กรกฎาคม และสิงหาคม หว่านกล้า ดำนา และเกี่ยวข้าวในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม ในโอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการพื้นบ้านจะแสดงผ้าผืนยาว เขียนภาพ บุญพเวทหรือภาพวาดพระเวสสันดร 15 กัน อาทิ การพระมาลัยหมื่น การพระมาลัยแสน และการชูชก ซึ่งออกแบบและเขียนโดย รองศาสตราจารย์ชวลิต อาทิปัตยกุล ประธานหลักสูตรสาขาศิลปกรรมพื้นถิ่น ระดับบัณฑิตศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ร่วมกับนักศึกษาในหลักสูตร โดยใช้สีอีสานพาเลตที่ได้จากการศึกษาและวิจัยของผู้ช่วยศาสตราจารย์กุลจิตเสงนา ประธานหลักสูตรสาขาศิลปกรรมพื้นถิ่น มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี เช่น สีน้ำตาลดงบัง มาจากภาพจิตรกรรมฝาผนัง ภายในอุโบสถ วัดโพธาราม อำเภอดงบัง จังหวัดมหาสารคาม และการจัดแสดงผลิตภัณฑ์และผลงานต่างๆ ของสาขาศิลปกรรมพื้นถิ่น มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ส่วนกลุ่มทอผ้าบ้านหนองใส ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมืองอุดรธานี สาธิตการเลี้ยงไหม สาวไหม และยังทอสโลงผ้าไหม จำหน่ายทางช่องทางออนไลน์ ส่วนกลุ่มผู้สูงอายุบ้านโนนกอก ใช้เวลาว่างทำโมบาย จำหน่ายให้แก่นักท่องเที่ยว ทำถวายวัด ประดับงานกฐิน และงานบุญต่างๆ ทั้งยังสอนลูกหลานเพื่อสืบทอดต่อ ทำเป็นอาชีพเสริมอีกด้วย